สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้สายคลอง แชนแนล ครับ ก็เปลี่ยนแนวมาตีปลาช่อนหน่อยครับผม เห็นฝนตกต่อเนื่องครับ น้ำก็เอ่อขึ้นข้างทางนะครับผม <coughs> จะลองตีหมายนี้ดูนะครับ ว่าจะมีตัวให้เราได้เห็นบ้างหรือเปล่านะครับ มาถึงนี่ก็แดดเปรี้ยงเลยนะครับ ลองหาดูครับ ตอนเที่ยงนี่อากาศร้อนอย่างเงี้ย น่าจะไปมุดหมดแล้วครับ ปลาช่อนข้างทางนะครับผม จะมีตัวให้เราได้เห็นบ้างไหม ลุ้นๆครับ โหนี่เงียบ โดนครับโดนครับ ตื้อจนโดน ปลาช่อนข้างทางครับผม ผอมมาเชียวตัวนี้ นี่ครับกัดกบยางสีส้มครับปลาช่อนข้างทาง โอ้ตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวเมียนะครับ น่าจะเป็นแม่ครอกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้จะปล่อยนะครับน่าจะเป็นแม่ครอกครับ เดี๋ยวปล่อยไปหาลูกเขานะครับผม ปลาช่อนข้างทางครับผม นี่นะครับกำลังพาลูกอยู่จริงๆครับ นี่ครับลูกครอก เต็มเลยครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราปล่อยไปหาลูกเขานะครับ ไป โอ้โห ได้ช็อตสวยๆครับ เป็นลูกครอกแม่ครอกนะครับผม ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ไปแล้วครับ โอเค สุดยอดครับ เงียบเลยนะครับ อากาศร้อนด้วยครับ ปลา ช่อนจะเข้าซุกครับตอนนี้ โดนครับท่านผู้ชม โดนครับ โดนครับปลาช่อนนา โอ้โหตามหาอยู่นานครับหลุดพอดี นี่ครับ ช่อนนาไซส์สวยครับ นี่ครับ ปลาช่อนนาครับผม น้ำหมายนาน้ำท่วมนะครับ ปลาช่อนนาครับผม ไซส์แดดเดียวเลยครับผม